อืม
อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราอยู่กันโลตัสพระราม4เนื่องจากเรามาเบิกของที่ศูนย์ฮาร์เลย์พระราม4แล้ว ขากลับรถมันติดมากก็เลยแวะ กิน KFC โลตัสแล้วก็เลยมาเดิน DIY โลตัสวันนี้เรามาเจอ ปืนที่เด็กๆชอบเด็กๆร้องขอมาจากรอบที่แล้ว แล้วจังหวะที่ว่าที่นี่มันลดราคา อย่างเช่นอันเนี้ย จาก149เหลือ75อันนี้จาก55เหลือ45ซึ่งที่โลตัสลำลูกกามันไม่ลด เราก็เลยจังหวะที่ว่ามีลูกค้าทำบุญมาร่วมทำบุญมา2,000ลูกค้าร่วมทำบุญมา2,000เราก็เลยจะทำการจัดพวกนี้เพราะว่า มัน ไม่ได้ทำให้เราลดต้นทุน แต่มันทำให้เราได้ของเพิ่ม เพราะเราต้นทุนเท่าเดิมแต่เราจะได้ของเพิ่มมากกว่าเดิม มาตัดกัน นี่ 73 บาท
สอง
นี่73 บาทสอง
จากร้อย
จาก145
สิบห้า
เหลือ73 บาท ถ้าเกิดเราซื้อตอนไม่ลดเราก็จะได้แค่กระบอกเดียว2กระบอก อันนี้เราได้2 กระบอก
สองกระบอก ข้างล่างก็ได้
อันนี้ก็2 กระบอกจาก73เหลือ59
สอง ให้ดู
อันนี้
จะ
จาก55เหลือ45อันนี้รอบที่แล้วเอาไปเด็กชอบมาก อันนี้เราเคยซื้อไปแล้วรอบที่แล้วให้ไปเด็กชอบมาก อันนี้ไม่มีลูก ไม่มีลูกอ่ะไม่มีลูก1 2 3 4
สีแดงอีกตัวสิ ข้างในฮะ
5อันนี้5ตัว5กระบอก
อันนี้จาก 149
อันนี้ สองกระบอก มันมีลายเดียวเหรอ
ลายเดียว
นี่มีหลายลาย นี่วับ
อ๋อ ข้างในก็
สองกระบอก มีอื่นไหม
มีแล้ว
มี
มีเหรอ น้อง
อะไรเดินไหนเราไม่เอาเอาเลย
เพิ่มไปอีกกระบอกนึงใช่ไหม
เพิ่มไปหนึ่งกระบอก
เดินไปสิเอาอะไรกัน เออกูเดินที่ไง
อันนี้
ข้างล่างอันนั้นได้สองกระบอก
สองกระบอก
อืม
แบบนี้สองกระบอก อันนี้จาก99เหลือ83โอ้เราได้ของเพิ่มเยอะเลย ไป
ฮะแม่ซื้อเหรอ ซื้อให้ใคร เดี๋ยวมาไหม
ครับ65เหลือ53จัดไป1 2 3อ้าวมีสี่อัน
เขาเอาไปแล้วเหมือนกัน
เหรอ ครับ
เพราะเมื่อกี้นี้มันมีห้านี่
นี่
อืม
นี่ อันนี้ จาก145เหลือ105 1 2 3 นี่ มีแบบอื่นไหม
ไม่มีแล้วครบ
นี่เท่ดีว่ะ ซื้อไปพก
อะไร
อันนี้ รอบนี้
เอาไปเท่านี้ก่อน
รู้สึกจะ 24กระบอก
24 24กระบอก
ใช่ไหม24กระบอกก็เดี๋ยว เราค่อยไปหากันใหม่เดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วค่อยดูบิลว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวเรา ค่อยไปหาอะไรเพิ่มเติมกันต่อไปซื้อเก็บเล็กผสมน้อยกันไปใครสนใจจะ ร่วม ซื้อของเล่นสกิดมาได้นะครับ นี่เดี๋ยวดูนี้ดีกว่า
ดูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอหาทุนได้เดี๋ยวเราตัดกระบอกใหญ่ เพราะเด็กเป็นเด็กผู้ชายรุ่นป.1 โดยส่วนมากจะเป็นป.1 ถึงม.3 แต่ป.1 ถึงป.6 จะเยอะหน่อยรอบที่แล้วเอาไปให้แล้วปืนพวกเนี้ยแล้วก็ชอบมาก แต่รอบที่แล้วเอาไปให้ไม่ครบรอบนี้ก็เลยจะให้คนละ1กระบอก50 กว่าคน ก็เลยจะมา จังหวะพอดีเจอลดราคาพอดีก็ซัดกันไปซะ ไปรุ่น ซื้อทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
เอาไปให้บ้านเด็กกำพร้า
ที่
นราธิวาส
ให้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เอาอีหยังวะแล้ว
พ่อไม่บอกนี่
โอเควัยรุ่น ดู ซื้อทำอะไร
ฮะ
ซื้อทำอะไร
ซื้อไปให้เด็ก
เด็กที่ไหน
บ้านเด็กกำพร้า
ที่ไหน
ที่ตากใบ
หลังจากเราจัดปืนน่าจะประมาณ30 กว่ากระบอก ซึ่งเราหมดไป2,769 บาท เนื่องจากมันพอดีเรามาเบิกของที่ศูนย์ฮาร์เลย์พระราม 4แล้วเราก็รถมันติดรถโคตรติดเลยเราก็เลยแวะโลตัสพระราม 4มากินข้าวกิน KFC อะไรกัน ก็พอดีมาเลย เดินตากแอร์แวะ DIY เจอปืนลดราคาหลายรายการมากแล้วก็เลยจัดซะก็เลยทำให้เราเสียเงิน เท่าเดิมแต่เราได้ปืนจำนวนเยอะขึ้น
เนี่ยไอ้พอมีงานมีหยังก็เขาเอิ้นในงาน
ลุงมาจากไหนนะ
บ้านเกิดอยู่สุรินทร์ครับ
ลุงมาจากสุรินทร์
บ้านเกิดอยู่จังหวัดสุรินทร์
แล้วลุงมาทำอะไรที่เนี่ย
มาหาพี่ชายแต่พี่ชายย้ายหม้องเฮ็ดงานนะ ย้ายเราผมสิไปหาน้าอยู่ไอ้ที่หาพื้นที่สมุทรปราการครับผม
ไปก็เลยจะไปมาหาพี่ชายที่ไหน
ไอ้พระรามสี่
พระราม 4 ไม่เจอเขาย้ายที่ทำงาน
ครับผม แม่น
แล้วก็เลยจะไปหาน้าที่สมุทรปราการ
ครับผมครับ
แล้วจะไปยังไง
จะนั่งสาย102ขึ้นทางด่วนตรงแยกบางนาครับแล้วต่อจากแยกบางนาก็ไปหาผมครับ
ผมไม่รู้หรอกผมก็ไม่ใช่คนแถวนี้
ครับผม ครับ
แล้ว คือ ไม่มีตังค์ไป
มันมีตังค์ครับ
แล้วถ้าเกิดไปหาน้าแล้วไม่เจออีกอ่ะ
เป็นบ้านครับ
เอาเป็นบ้าน
ครับผม
บ้านนะ
ครับ
ไม่ได้เอาไปกินเหล้านะ
สาธุต่อหน้าฟ้าหน้าเมื่อกี้แหละผมไม่ไอ้นั่นไม่ได้
ไม่ถ้าน้าขอเงินไปกินข้าวกินเหล้าก็บอกกันตรงๆผมไม่ได้ว่าอะไร
ได้เออไม่ครับไม่ครับไม่
ผมไม่ได้ใจจืดใจดำหรอก ก็โอเคนะน้าบอกว่าจะ
ครับผม
ลุงจะบอกว่าจะไปหาน้า
ออกมา
บ้านน้าที่สมุทรปราการผมจะช่วย
ครับ ครับผม
ผมไม่ช่วยเยอะหรอกก็ให้ค่ารถ
ครับผม
แล้วลุงก็ไปหาน้าที่สมุทรปราการ
ผมจะไปผมคิดอะไรครับ สาธุ มุ่นรวมหัวเจ้าแล้ว
โอ้ไม่หรอกแต่แค่ อย่าไปกินเหล้าก็พอ
ครับผมบอเรื่องมันไรสาระผมมีประโยชน์อย่างยิ่งมาก
แน่นะ
ครับผม
แน่ใจ
แน่ใจครับ
ขอตังค์100อันนี้ผมให้ แล้วเป็นค่ารถถ้าเหลือก็มันไม่เยอะหรอกแล้วเหลือไว้กินข้าวด้วย
อ่า
ครับผม
เผื่อไปไม่เจอ
ผมอยู่ใส่เงินขึ้นเติมนะครับ
บ้านน้า ครับพอหลังจากนั้นมาแล้วลุงผมไม่เจอกันแล้วก็ต้องผจญโลกของตัวเองแล้วก็ต้องผจญภัยกันต่อถูกไหม
โอ้ ผมกลับมาเรื่องกันนะ
ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม กลัวมันดึกครับ ครับผม
เรามาต่อกันเนี่ยโอ้ กำลังไอ้นี่เลยก็ไม่รู้ว่า มันก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเท่าไหร่หรอก
แบ่งปันได้ก็แบ่งปันกันไป
ส่วนเขาจะมาโกหกเราไปกินเหล้าอะไรก็อันนั้นคือเราไม่รู้แต่อย่างน้อยเขาก็ต้องรู้ตัวเขาเอง ก็เราบอกถึงไหนแล้วเนี่ย
<chuckles> ถึง
ตอนนี้ปืนเนี่ยมันยอดมัน 2,769 บาทซึ่งมันทำให้เราเสียเงินเท่าเดิม ในขณะที่ของมันลดราคาแล้วเราได้ปืนจำนวนเยอะขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้อง ไปเสียเงินเยอะกว่าเดิมซึ่งตอนนี้ปืนน่าจะจบแล้วปืนน่าจะจบแล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านค่อยไปนับกันว่าได้ปืนมาทั้งหมดกี่กระบอก จะครบจำนวนเด็กไหมจะตั้งใจจะให้ครบจำนวนเด็ก50 กว่าคนจะได้ไม่ต้องแย่งกันเล่นเรื่องของเรื่องคือแค่นั้นแล้วที่เหลือก็จะเป็นรถบังคับเป็นหุ่นยนต์เป็นสเก็ตบอร์ดเป็นอะไรไปเพื่อเอาไปแจก เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเด็กกำพร้าที่บ้านเด็กกำพร้าดารุนอีมานอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ดินแดนที่ ไม่มีใครเขาไปกันแต่เราก็จะไปสร้างความสุขให้เด็กๆกันอีกครั้งโอเคนี้เรา
เล่น
นี่ บิ๊กเบิ้มอันเนี้ย จาก430เหลืออยู่200กว่าบาทก็เลยจัดมา2กระบอก โอเคเอาบิลไป แล้วก็แยกบิลให้เรียบร้อยนะวัยรุ่น
แม่ให้หนูด้วย หนูด้วย
เอาไปทำอะไรเนี่ยนี่คุณทำอะไร
เอาไปให้เด็กกำพร้า
ที่ไหน
นราธิวาส
ไม่เคยไปเนาะ
แล้วทำไมต้องเอาไปให้อ่ะทำไมต้องเอาไปให้
ไม่เคยไป
ไม่รู้
เอาไปขึ้นรถเลยไป
ไม่รู้ ไป
เคยหนูเคยไป
เอา
เคยไปเหรอ
โอ้ยเกือบดีแล้ว
เอ้า
อ๋อเลิก
แต่